นี่รุดลงมานั่งนี่เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเดินครับ มันจอมกวน ไปไป คุยลงมาพวกข้างหลังเพ่ครับ ไม้ต้นๆครับ
ว่า
ฮะ ไอ้เด้ ปอน ไม้ช่วยๆครับ โน่ครับคุยออกมา ดูน วันนี้แดดก็ร้อนก้นก็ไม่ตกกับ รินก็มา ยงยิงมุนมิดนะครับ กูเห็นได้สักรถจิบล้อแล้ววันนี้
ที่ผมน้ำเลยใช่ไหม
ฮะกินกล้วย
หืม
กินกล้วย
บุญเนี่ยนะผม
โอ้ดูมันแน่นตุ๊บเลยมันกิน
ดูอ้วนปึ๊กเลยขามัน ทำอะไรทำงานนี่ ตกมันแล้วนี่
ไม่เหลือ ไล่แทงไอ้จอยแล้ววันนี้
มันไม่ได้ทำงานนี่เฉย
นั่นแหละบอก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 มันเลยเรียกว่าลองเละกันนิด
เลยเลย
กินดีแต่ต้องทำมานิด
เออไม่ได้พอพลาดไปออกมันยังไป ไม่เหนื่อยเหนื่อยเต่านี่
ได้กินดี ไม่อยู่ปางมันบายว่าเลย
เอออยู่ปังบายว่าเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่ไม่เหนื่อยเลยนี่จางกัน
แต่มันอด
ไม่ได้เหนื่อยเลยจางนี่นี่
มีปลามัน ท่านชม
นี่ตื้อไม่ใจเหนื่อยจางปะนี่ปะนะ
เหนื่อยอะไรมันร่อยร่อยร่อย ร่อย
ฮะ เนี่ยตอนโน้มาแล้วหัวคุยลงมาคนเลย ฮะ ไอ้น้องแมวมาครับตอนนี้ นี่แกตอนแกแกแกตอนทั้งนี่ ฮะ ไม่ว่าตอนนู้นลาตักตาตอนตั้งเลยเดียว ไปบอกเนี่ย ทำไมได้อัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไว้ทำไมได้เอาไปเลี้ยงจางปังว่ามึง <laughs> มันหลับแล้วแล้วไม่คุยไป โอ้ยกลัวจางก็เจ็บฮ่าแม่เอ้ย เว้นแล้วกูเลยเลย
มันไม่ติด มันไม่ห่วงเลยไม่ติด
ไม่ติด
แต่
คุยติด <laughs> ก็มันโดนลับไล่ไปนู่นว่ากลัวจางเหนื่อยแม่เอ้ย
นี่มาช่วยนี่ตัดติดนี่ตัดมาติด
นี่ไง นี่แหละแหละนู่นเขาว่าตาจางมาตาไม้บ้องเขาตัดก็ก็ตัดเลือกขากับตันเนี่ยบอบอ นัดคุยนัดยกปะเนี่ยบอ ยาวแรงกับไม่ติดเตะหักเตะมันบอ
อย่าฮักนะ
ถ้าไม่ก็ย่ำเพื่อนหลักตัดกันเลยนะ
ตัดตั้งสิบตัวอย่างประมาณนี้อย่างที่ก็ยาวผานี้อย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนี้
ไอ้ตู้ใช้งานซักไม่ติด
ละปลายละปลายปลายมาริโอครับพายมาริโอกับปีเบน กับปีเบนจางง่ายครับพายมาริโอ ไปน้องไป ไปเดียวไปน้องไปก็ก็จ่ายกันเลยทุก ก็กูคุยวันแล้วนะครับ นี่ก็ทำกันนะ จ้าแต่ชั่วจังวะ ลงลาลงทางใต้เลย มาลาลงทางนู้นเลย ไอ้ปนเลยเอาไป
ละละตัวนั้นละมันละ
เออ เออลาลงทางใต้เลยทางห้วยเลย
รองตัวรองตัวรอง
ลง เอาละลายพลก็ได้แต่ลายพลนั้นพอเลยไปพลัดไปพลัดกับต้นนู้นซึ่งเอาต้นนู้นมาเลยแกข้างต้นทางกัน
ว่างแล้ว
ไป ไม่ง่ายเลยอ่ะ
ไม่นะมาไม่ไม่นะเออ
หืมแต่นะ
จำหน้า
แต่รู้นี่แหละคนจันเว้ยยะ เออ ไม้ต้นไม้กัดปีอยู่นะนี่เล่ม ฮะ
น้ำปลาเฟ้ยคนเว้ยไม่ได้
ก่อนเวล
มันมีคนมาก
ได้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 ช่วยเลย ช่วยช่วยปลดปลดปลด ไอ้เหี้ยเหี้ยกรอบกินผมกินไปแล้วมันเข้าทางมันล้าว เรือ แกเลงแกแกเลง เลงก็ได้ไหม
ได้เร็ว
อะไรแล้ว
มันจะมีคนเร็ว
ไปยิงไปตาปอกันนะ ยาย
ต้องกว้าน อ๋อนั่นไง
ป้อมรูดแล้วป้อมรูดปลัดแล้วนี่นี่แต่ก็ตรงนี้รูดปลัดตั้งทึงเลยเนี่ยยอ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยยี่หนังเป็น
อืมนี่นี่ไล่ลังแหกกันมั้งไม่รู้ ไล่นวลเดี๋ยวเป็นดินเป็นดินนวล นั่นนั่นได้ได้ได้ก็ปอ มันจะเหมือนกูกับตาเรื่องแต่งจริงไง ตบกับตาเรื่องโป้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 งมากไป
ไม่ตีไม่แรงมวยเล็ก
ฮะ
ตีไม่แรงตีไม่น้อย
เดี๋ยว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  ช่องตันได้ไหมเนี่ยได้นะตันห้าได้นะไม่ต่ำกว่าตันห้าไหมเล่มไม้ ติดหน้าเจ็ดหน้าแปดปีอย่างตั้มมัน
เนี่ยคือมันได้ไหมคือที่มันนั่น
ถือ
มันมีลำต้นนี่ มันเลยมันเลยนั่นจริงแต่มันไม่มา
ไม่มามันได้ไม้กัดพี่
ไม่มันนั่นแน่แต่มันไม่กี่ลูกมันว่าสวัสดิ์ต้นนั่นนี่มันเป็นปางมันเลยโอ้ ปางย่อย
เราก็ไม่ใช่ทำไมกูนที่
ปางหน้าเก้าหน้าที่ปางย่อย เตะมัดเนี่ย
ก็แจ็คกับก็แจ็ค เออหมายเดียวนะ หมายเดียวนะ
ลายหน้าเป็ดด้วย
มาเลยมาพลายมาริโอครับพลายมาริโอครับไอ้นู่นตุ้มให้พอเท้าไปเลยกินข้าวแล้วลงไปกินข้าวไป นั่งพักก่อนแล้วไป นั่นแหละเอามาลาดใส่รามตอนเลย
มันก็นวดร้อยเลยมา
มันเอามาแล้วน้ำมันลาลงมาแล้ว ตอนนี้
มีเครื่องนำมามาแล้วเรือต้นนี้
เขยครั้งน้ำน้ำน้ำ
เรือต้น
เข้าคาดเลย
โซกันเลย น้ำโนกัน อันตอนต่อร้านก็ตรงนั้นผมชุบแล้ว
นี่ครั้งนี้นี่
ตรงนั้นก็ชุบแล้ว
ไม่ ไม่โอ้เอวนะยกเลย
รวดแล้วนะ
เรียนกับตัวเรายกเลย
เนี่ยต่อร้านมันแกว่าคนกันต่อร้านผมคนอยู่แล้วคนมาลำลักอันแล้วก็กินกินร่องต้นนี่เขา
นี่ต้นหนึ่ง
เต็มเร่งไม่ได้
เรือเดียวนี่โคนลงมาไหล
มันจะมีคนนะใจเขาไม่ไม่เห็นเลย
ตอนนี้ มันลงไปกดไม่ได้ ลงไปกดตอนนั้นไม่ได้นะเราเริ่มต้นทีนะโอ้เลยก็ต้นมาโอ้ดู
ลูกก็ไม่มี
นั่นมันมันก็ต่อคำลำก็ต้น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 ไหน ต้นจำได้ไอ้ถึงกับต้นนี้ต้นนึงอิ่มเลยกันนี่ ต้นเดียวนี่
มันอิ่มทั้งวันใช่ไหม
ไม่ถึงไอ้กินไอ้กินยอดเรียนนั้นถึงกับไอ้ยอดย่างนั้นอิ่มเลยตอนนี้ มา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  ไม่กินข้าวเที่ยงที่ ได้ครึ่งขวดนะนี่ครึ่งขวดนะนะ
คนทิ้งไง
คนครึ่งเร็วแต่ก็บนนุ่มไม้เปรี้ยว
ไอ้ตัวนี้ตัว
ฮะ ได้กลวงแล้วจ้ะ
มันได้รถได้ไหมเรือรถได้
อ๋อได้แล้วรถรถเรือแล้ว ไม่ได้รถก็ไม่รู้แล้วพี่น้อง
ไม่ว่าคนเรือต้องรถดู
เอาจากทุกเอา หืม
เมื่อเมื่อเมื่อวานสี่รถวันนี้ได้กี่รถแล้วได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ร่องรถ ร่องรถ
ไม่เอามาเยอะเย
ก็ ร่องรถก็น่าจะรถ
ไม่นั่นเราได้เลือกมาเยอะ
ช้าแต่ชัวร์ครับช้าแต่ชัวร์
สามรถสี่รถหกเจ็ดรถเลือกเลือกไม่ใหญ่หน่อยคนเป็นรถเลือกได้เลย
ก่อนเดินต้องแหลกก่อนว่ามีอะไรข้างหน้าแต่อย่างกี้ไม่กาม ตีแช่ไม่ปล่อย เนี่ย นุ่มเจ้าสำอาง
ไม่ตัดทับเลยเยียบพี่กู้
ตามกันนี่ กี้ก็ไม่เยียบ
ไม่เยียบลี่อมอะไรไม่รู้
ก็รอไอ้กัปตัน มาแต่แรกกี้กี้มันตังอยู่มันกี้เทตังอยู่ว่าเจ้าพอเดินปั้นขวากี้กี้ของมันจัดจัดพอพอทุบ
อ๋อ ฟาดเลยแบบนั้นแต่นี่ได้ได้ อม
ไม่รู้จักกันตีมันจึง
ยึดที่อื่นฟังก็ได้
อ่ะ แล้วลองไม่พลาดครับมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่เหนื่อย
คนมาได้นะตอนนี้ไม่น่าเชื่อ
คนมาได้
เช็คกัน
แต่งคืนเดียวนะ
โอ้พออย่าง เอาชีวิตชีวิต
โอ้ยผลได้แล้ว นะพอจอตึงตีห่วงปุ้งปุ้งปุ้งเขาซ้ายไปซ้ายไปตา โอ้ย ถึงเดียวก็มันไม่ใช่จางกุยนี่มันคุยเองแล้วนะ
มันไป หายรับได้เนี่ย
อืมมันคุยเองนะมันคุยเองมันไม่ใช่จางมันคุย ประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวตาเดียวมันพลิกไปอ่ะ
มันรถไฟเมื่อไรรถไฟเมื่อไรรับได้หาย
อืม
ยกไปตั้งไปตั้งแล้วเนี่ยปูนนี่ไม่รถเลย ผู้กับผู้หายแล้วรับได้เลย
อืม ทำปากคนดีว่านะ
คนตกน้อยๆนี่หมุน
ตึงเดียวพึ่งนี้เราไม่ต้องร้อนเอง นี่ร้อนป่าดำมันแล้วป่ะ ร้อนว่าร้อนร้อนป่าดำเก็บป่าดำไม่พออดยากไหมป่ะ <laughs> จอยอดยากไหมวะ
โอ้ว่า
โอ้ย
ละดูก็เห็นมีนั่นเงี้ยว ตอนนั้นไปน้อยอยู่
ลายมาริโอครับเลยมาริโอเรามากัน ก่อนฝักเตียงครับ
ผมพยายามมาพยายามมาตอนเช้าเลยพยายาม มาเที่ยว
ถามตอนเลย
นี่หัวนี่เดินมา
ช่องเที่ยวรถ ช่องเที่ยวรถกระบะเออไหม ไปไหน
ต่อว่า
ตัดตัวได้ใคร
ฮะ
ตัดไปไหน ตัดไปปางเหรอ
ไปบ้างเออตอนนู้นมันควัน
อาหารมันควัน
แต่ตัวนี้นะ
ฮะ
ตรงนั้นเหรอตัดโยนถนนเหรอ
อืม ได้ยินเลย
นั่นเดี๋ยวพี่ผูกกับตันหลักตรงนั้น
อะไร
ไปตัดตา กับตันนายลักตรงนั้น สิบเกือบเจ็ดแปดต้นตรงนั้น
มาแล้วก็มันก็
กลัวตีตายก็รู้มันแล้ววันนี้มันยุดตา เอา
อืม
เอามาเนี่ยมาต้นแล้วกินทั้งวัน
ผมประมาณนี้ต้นมันนั่น
เลยพุงแอ่งเสีย
สองวัน
อันนี้คืนผมล้ำนอนตัวร้านช่องต้นคืนล้ำนอน
กินดีมันฟ้านกินนักเลยมันไม่ยอมไม่ยอมอด
กุดระกินมั้ย
ไม่ยอมอดนะ
ล้ำตามล้ำละตามล้ำตามล่างไอ้โต้ได้เลยไอ้โต้กินไม่จะหมดมันจะมันเก็บกิน
ว่าเลยกินหมดนะ
ซึ่งมันไอ้นิดกันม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 ันได้จำกินกันไม่ต้องเที่ยวมิ่งกันเลย โลกวนโดน่ารักนะน่ารักปะนั้นนะ ละลองเดินเดินเดิน บอกแล้วเป็นคุยเองไงมา <laughs> กลัวจังมันเหนื่อย คุยแล้วไหมควันคุยแล้วอ่ะ ช่วย แปลงโน้ เป็นอ่าเป็นอ่าไปไอ้ เล่มว่าอะไรแล้ว โชว์อะไรว่าชุด
ไม่
อยู่เมื่อของช่องอยู่ บนนั่นเนาะบอกอยู่ใต้ไหมถ้าอยู่ใต้ ไปแหลกอ้น
ฝ่ามือกันไหม
กว่ามือเนี่ยช่วยมาไหม
ไม่รู้
ไม่เลยมาดิ
ไม่เป็นไม่ใส่เยอะ ไปเข้าหน่อย วางไปขว้าข้างบน
ก็เข้ามาเลยมั้งมันจะเลยพูดไปแต่ละทศอย่างเดียว สวัสดีครับทุกคน ล่าสุดนี้ นาบ้าวเรานี่ว่า สวัสดีครับนาผู้ใหญ่ ตอนนั้นตันเลื่อนเนาะ อืมนั่นปวดทิ่มไปเลย
แล้วหน่อยว่าเดี๋ยวก็บอกกู
ฮะ
อยู่บนนั้นเลย แต่ตอนกว้างคนได้กินมวยนี่
นั่นตรงนั้นต้องละมากว้างคุยนะนี่นะ
ผมว่า
เออมันต้องตบหักกูนิดนึงตอนไม่ตัดนี่
เราจะพาติ๊กเสียงตอนโตลงมา ด้วย ตอนหลับคน โอ้
ละบนห้วยละยับไม่ได้แล้วปังมดเลยตัวไปเรื่อยๆไปนะเรื่อยๆไป อินต่างไป ไปพาต่างป่าแล้วไป ยังไงดีก่อน ไม่จับอย่ายาง ไปไปได้ไป กินข้าวก่อนแกที่ช่องไง ติดฝนมากันยังไม่ได้ ปลาติดตึบติดตึบ
เฮ้ย
หมดเลยมาเรื่องตอนเดียวเลยนะ ตอนนั้นตอนกวนจะได้ไหม
นะ
ตอนตอนตอนจะได้ไหม
ได้
ได้
ตอนนี้บ้านหน้าไว้เร็วบ้านล่างไว้เร็วบนขึ้นบนเดียว
น้อย
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยฟลัดเลยว่าวมา
ขึ้นบน
ไอ้ที่แก้ไปเนยแก้ไปกับเลงเข้าไม่ได้ สร้างเนื้อเรา
ได้ มันไม่ฟัง
ก็อย่างนี้มันมันมัน มันเป็นแล้วน่ารักเองนะ
มันฟังไม่มีมัน
อืม
ไม่ติด
นี่ทำไมคุณมันจะได้กี่รถเนี่ยมาคุณนี่
โอ้เจ้าไม่คูณเจ้าฟันไปเลี้ยวไปก็ปลา
อืม
ไปไป
ไป
โอ้ ลองกินน้ำหิวน้ำเปล่า
ร้อนนอนมากินตรงนี้วานเนาะ โอ้ร้อนเร็วที่เล็งมา
อืมอยู่ไว้
เออ นี่ทีนี้มูเตือนลงกันนะเนี่ย
<laughs> ลงไปได้เดียวไอ้คนนี่ต่างตกลงเลยนะ
ฮะ เออเนี่ย มูเตือนลงทีนี้มูเตือนลงร้องแว่นแน่นอนนี่
อืม ลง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 
ไป ขาได้ไหมเนาะ
ได้
ยิงไปละ
ไม่มีปังวันนี้เรียบร้อยได้
ยิงไปยิงไปเลย พอเท้ายังไปละกัปตันยืนนวล
อ๋อเดี๋ยวเอา
<laughs> นี่แก้ว ไป
หิวน้ำเลย
ไป เอาน้ำก็ตับเกลือบ่อไปพวก เยอะจ้า <laughs> เยอะเยอะวันไม่ร้อนแล้วป่ะ <laughs> ไปกินข้าวกันแล้ว โอ้ยแกเอวแกลังแกมดตั้งตัวพี่น้องเออ เออ ลองทางนี้ป่ะ ต้องลองทางน้อยอ่ะ จันทางนู้นลองนี้ไป ฮะ นี่ก็ได้ยิงไปละ วางนู้นนี่กินต่อรางนี่ นี่ต่อรางนี่มันกินนี่ ตรงนี้ก็ไม่ร้อน ไปไหมเอ็ง นี่เก็บรู้ต่อเก็บต่อรางเนี่ยแล้ว โอ้ย ไปไหมเอ็มเมื่อไหมเอ็มเมื่อเอ็ม เมื่อเมื่อเอ็ม ได้ไปกลัม ไปมาเว้ย <coughs> ใจมาใจมา มานี่มา โอ้ยไป โอ้ย โอ้ย ลูกไปต่อรังนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจมือไอ้มวย ไปโอ้ย โอ้ยอยู่อะไรนะไปโอ้ย อืม โอ้ย ข้างหน้าต่อรางยังสายโอ้ย สาย ไปสายสายสายโอ้ยโอ้ยอยู่อะไรไปอะไรต่อราง โอ้ย โอ้ย นิดเดียวไม่ได้มาเห็นไหม แกตอนนั้นมันก็กินอยู่ตา อะไรก้มมาก้ม คว้าก้มคว้าก้มคว้าคว้าก้มเออก้มก้ม
เอา
นี่ครับเสียงเสียงร้อนๆปักเสียงกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับ